ถ้าพูดถึงลำโพงคุณภาพดีที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ไม่ว่าใครก็ต้องนึกถึงลำโพง SONY ครับ เพราะแบรนด์นี้มีลำโพงที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่ลำโพงตั้งพื้นสไตล์คลาสสิก ลำโพงไร้สายแบบคล้องคอ ลำโพงบลูทูธ ตลอดจนลำโพง soundbar แต่เพราะลำโพง SONY มีอยู่หลายรุ่น แล้วก็หลายประเภท แถมแต่ละรุ่นก็มีฟังก์ชันเด่นที่แตกต่างกัน ทำให้หลายคนไม่รู้ว่าควรเลือกซื้อลำโพง SONY รุ่นไหนดี ถึงจะตอบโจทย์กับการใช้งานมากที่สุดครับ แน่นอนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ เก้า อันดับลำโพง SONY รุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ให้เสียงดี เบสแน่น จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ เก้า เลยครับ ลำโพง SONY รุ่น SRS-XB สิบสาม เป็นลำโพงบลูทูธขนาดเล็กจากทาง SONY ที่ได้รับความนิยมมากทั้งด้วยเรื่องของราคาที่เข้าถึงได้มากที่สุด แล้วยังมีคุณภาพของเสียงที่ยอดเยี่ยม ในเรื่องของการทำ Stereo Pairing ที่เราสามารถซื้อลำโพงรุ่นเดียวกันทั้งสองตัวมาทำเป็นชุดลำโพงสเตอริโอแบบไร้สายได้ อีกทั้งยังมีขนาดกระทัดรัด แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาเพียง สองร้อยห้าสิบสาม กรัมเท่านั้นครับ ที่สำคัญเลยนะครับ มีประสิทธิภาพกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกเจ็ด พร้อมแถมสายคล้องมาเพื่อให้พกพาสะดวกเอาใจสาย outdoor หรือแคมปิ้งที่ชื่นชอบการฟังเพลง รุ่นนี้มี Extra Bass ซึ่งปกติฟีเจอร์นี้จะอยู่ในลำโพงที่มีราคา สี่พัน บาทขึ้นไปครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบหก ชั่วโมงเลย หรือนานเกือบ หนึ่ง วัน แถมชาร์จได้ง่ายด้วยพอร์ต Type C ก็จะสามารถชาร์จร่วมกับมือถือได้เลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ต่อมาอันดับที่ แปด ลำโพง SONY รุ่น SRS-XB ยี่สิบสาม เป็นลำโพงบลูทูธจากทาง SONY ถ้าเรามองในมุมของ Mobility การพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ SRS-XB ยี่สิบสาม เรียกได้ว่าให้มาทั้งประสิทธิภาพในการกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกเจ็ด แล้วก็น้ำหนักไม่มากจนเกินไปที่ ห้าร้อยแปดสิบ กรัม รวมถึงดีไซน์ที่เป็นทรงกระบอก แล้วก็มีสายคล้องแถมมาให้ทำให้พกพาติดกระเป๋าได้ง่ายขึ้นครับที่สำคัญเลยยังมาพร้อมกับราคาไม่เกิน สี่พัน บาท แต่ได้ดอกลำโพงแบบ X Balance Speaker Unit ดีไซน์แบบใหม่ พร้อม Extra Bass ผสานกับ Passive Radiator ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ได้คาแรคเตอร์เสียงเบสที่เด่น หนักแน่น แล้วก็ลดเสียงแตกได้ดีครับ อีกทั้งยังให้ stage เสียงที่กว้างยิ่งขึ้น ส่วนแบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเปิด Extra Bass ก็จะใช้ได้ถึง สิบ ชั่วโมงเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด ลำโพง SONY รุ่น SRS-XE สองศูนย์ศูนย์ นอกจากรุ่นท็อปอย่าง XE สามศูนย์ศูนย์ แล้ว SONY ก็ยังได้ออกรุ่นรองท็อปอย่าง XE สองศูนย์ศูนย์ มาวางขายพร้อมๆกันครับ ในราคาที่ประหยัดลงแล้วก็ดีไซน์ที่สวยหรูเลยครับ ในส่วนของดอกลำโพงนะครับ จะเป็น X Balance Speaker Unit จำนวน สอง ตัว แล้วก็ให้ Passive Radiator อีก หนึ่ง คู่ เบสยังคงหนักแน่น แล้วก็มีstage เสียงที่กว้าง ฟังสนุกทุกแนวเพลงครับ รองรับเทคโนโลยี Party Connect แล้วก็ Stereo Pair เชื่อมต่อกับลำโพงที่มีฟีเจอร์เดียวกันได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ตัว ผ่านแอปพลิเคชัน Sony Music Center อีกทั้งรุ่นนี้ยังทำการปรับปรุงไมโครโฟนให้ตัดเสียงสะท้อนได้ดีขึ้น ช่วยให้สนทนาผ่านลำโพงได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกเจ็ด ใช้งานได้ทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งหรือว่าในร่มนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถัดมาในตัวที่ หก เลยครับ ลำโพง SONY รุ่น SRS-XE สามศูนย์ศูนย์ แล้วตัวนี้ก็เป็นลำโพงพกพารุ่นท็อปขึ้นมาอีกนะครับ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการจัดวาง ให้มีการกระจายพลังเสียงให้เท่ากัน ผ่านการขับเสียงให้ออกจากด้านหน้าลำโพง ด้วยการสร้างแหล่งกำเนิดเสียงแบบเส้น โดยจะมีลักษณะคล้ายกับการจัดวางลำโพงในคอนเสิร์ตนั่นเองครับ แถมรุ่นนี้ยังมีแบตเตอรี่อึดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ มาพร้อมกับ X Balance Speaker Unit แบบใหม่ผสานกับ Passive Radiator คู่ แล้วก็รองรับการปรับแต่ง อี คิว ผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างหลากหลายเลยครับ อีกทั้งยังมีโหมดเสียง Clean Audio Plus ดี เอส อี อี ช่วยสร้าง character เสียงที่คุณต้องการฟังได้ตามใจ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงไร้สายอื่นๆของ Sony ที่รองรับฟีเจอร์ Party Connect ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ตัวเลยทีเดียวครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หกพันหกร้อยหกสิบ บาท ตัวที่ ห้า ลำโพง SONY รุ่น XG ห้าศูนย์ศูนย์ เป็นลำโพงที่เอาใจสาย Outdoor กับ Sony XG ห้าศูนย์ศูนย์ ลำโพงบลูทูธดีไซน์แปลกตาที่มาพร้อมกับด้ามจับขนาดใหญ่ด้านบนลำโพง ช่วยให้จับถือที่สะดวกแล้วก็พกพาได้ง่ายยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการนำออกไปใช้กับกิจกรรมต่างๆ นอกสถานที่ สำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับมาตรฐานกันฝุ่นแล้วก็กันน้ำในระดับ ไอ พี หกหก ทำให้พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยครับ ฝนตกหนักก็เอาอยู่ แถมแบตเตอรี่ยังใช้งานได้นานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ส่วนคุณภาพเสียงก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าประกอบไปด้วยดอกลำโพง X Balance Speaker Unit จำนวน สอง ตัว ผสานกับ tweeter อีก สอง ตัว พร้อม Passive Radiator อีก สอง ตัวครับ จึงเก็บรายละเอียดเสียงได้อย่างชัดเจนครบทุกย่าน รวมไปถึงให้เสียงเบสที่แน่นเป็นพิเศษ แต่ไม่กลบย่านเสียงอื่นๆ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ Mega Bass ที่จะเพิ่มเสียงเบสให้แน่นยิ่งกว่าเดิม มากกว่า Extra Bass นั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สี่ ลำโพง SONY รุ่น SRS XP ห้าศูนย์ศูนย์ เป็นลำโพงสายปาร์ตี้ที่จะต้องถูกใจกับลำโพง SONY รุ่นนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงไร้สายขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้ง แล้วก็ในร่มมีประสิทธิภาพกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ป้องกันละอองน้ำหรือว่าฝนปรอยๆได้ อีกทั้งยังออกแบบให้มีด้ามจับทั้งบนแล้วก็ด้านล่าง ช่วยให้ลำโพงนั้นพกพาได้อย่างสะดวกขึ้น พร้อมทั้งมีเอฟเฟกต์ไฟ แอล อี ดี เพื่อสร้างบรรยากาศปาร์ตี้ให้สนุกยิ่งขึ้นครับ ภายในมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวประกอบไปด้วย Woofer X Balance Speaker Unit สอง ตัว ผสานกับ Tweeter อีก สอง ตัว ให้รายละเอียดสูงที่ดียิ่งขึ้น พร้อมกับระบบเสียง Light Sound สอง ให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น ราวกับอยู่ในคอนเสิร์ตเลยนะครับ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ Mega Bass เร่งเสียงเบสให้แน่นยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Extra Bass นั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม ลำโพง SONY รุ่น HT จี เจ็ดศูนย์ศูนย์ สำหรับคอหนังหรือว่าซีรีส์ที่กำลังมองหาลำโพง soundbar คุณภาพดีสักตัวอยู่นะครับ ผมขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยอดฮิตจากทาง SONY ที่มีราคาไม่สูงจนเกินไป จุดเด่นนั่นก็คือมาพร้อมกับซับวูเฟอร์ที่จะช่วยเพิ่มรายละเอียดเสียงเบสให้ลงลึกแล้วก็หนักยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนลำโพงหลักก็จะมีด้วยกันถึง สาม ดอก ระบบเสียงที่แท้จริงคือ สามจุดหนึ่ง ซี เอช แต่ upscale จำลองเสียงเป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ซี เอช หรือว่า Channel ได้เลยครับ มีกำลังขับรวมสูงถึง สี่ร้อย วัตต์ สร้างเสียงรอบทิศทางด้วยเทคโนโลยี Vertical Surround Engine ที่จะทำงานร่วมกับฟีเจอร์ Dolby Atmos หรือว่า ดี ที เอส X แล้วก็ระบบประมวลผลสัญญาณพิเศษในการสร้างเสียงแนวตั้งเพื่อจำลองเสียงรอบทิศทาง หรือว่า Surround เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ซี เอช ได้อย่างสมจริง นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Optical เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า อี เอ อาร์ ซี แล้วก็บลูทูธครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง ลำโพง SONY รุ่น SRS-XV เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วนี่ก็คือลำโพงปาร์ตี้ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดของ SONY โดยมาพร้อมกับรูปทรงขนาดใหญ่ที่ภายในประกอบไปด้วยลำโพง tweeter อีก หก ดอก กระจายอยู่ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนลำโพง ผสานกับลำโพงเสียงกลางอีก สอง ตัว แล้วก็วูฟเฟอร์หลักอีก หนึ่ง ตัว เทคโนโลยี X Balance Speaker Unit ทำงานร่วมกับ Bass Reflex ด้านล่าง ก็จะให้รายละเอียดเสียงครบทุกอย่าง กระจายเสียงได้รอบทิศทางครับ ควบคุมง่ายด้วยแผงปุ่มกดระบบสัมผัสที่ทันสมัย อีกทั้งยังมีเอฟเฟกต์ไฟ แอล อี ดี หลากหลายสีสัน ที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการเลยครับ รวมถึงฟังก์ชัน Mega Bass ที่จะเร่งเสียงเบสให้ลงลึกกระหึ่มยิ่งขึ้น เอาใจสาย อี ดี เอ็ม โดยเฉพาะเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็น Optical สำหรับใช้งานร่วมกับทีวี หรือจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ Mic In กีตาร์รวมไปถึง บลูทูธ ห้าจุดสอง ที่รองรับ แอล ดี เอ ซี เพื่อรายละเอียดเสียงที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็อันดับที่ หนึ่ง ลำโพง SONY รุ่น HT A เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เชื่อว่าหลายคนเมื่อเห็นราคาของลำโพง SONY แบบ soundbar รุ่นนี้แล้วอาจจะตกใจเลยนะครับ แต่เมื่อตรวจสอบสเปคโดยรวมแล้วอาจจะเข้าใจถึงความเหมาะสม เพราะว่ารุ่นนี้คือ soundbar ตัวท็อปสุดของทางแบรนด์เลยก็ว่าได้ครับ ที่มาพร้อมกับระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง Channel ที่ภายในประกอบไปด้วยลำโพงถึง สิบเอ็ด ตัว ไม่ว่าจะเป็น Upfilling สอง ตัว Tweeter Beam อีก สอง ตัว แล้วก็ลำโพงหลักอีก ห้า ตัว รวมไปถึง Subwoofer หนึ่ง คู่ กำลังขับรวมถึง ห้าร้อย วัตต์เลยทีเดียวครับ มีเทคโนโลยี เอท เอ ไอ แล้วก็ ดี เอส อี อี Extreme ก็จะช่วยปรับปรุงแล้วก็ชดเชยคุณภาพเสียงให้มีความละเอียดยิ่งขึ้น อีกทั้งยังรองรับความถี่เสียงที่กว้างถึงระดับ High Res นอกจากนี้ยังรองรับ Dolby Vision Dolby Atmos หรือว่า ดี ที เอส X แล้วก็คอนเทนต์ แปด เค เอช ดี อาร์ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ขับเสียงรอบทิศทางอย่างมีมิติสมจริงเลยครับ รวมไปถึงมี Wi-Fi Bluetooth แล้วก็รองรับ Chromecast แล้วก็ AirPlay ทู สำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ เก้า อันดับลำโพง SONY รุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเราต้องเลือกให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเน้นเดินทางหรือว่าจะเป็นแบบพกพา หรือว่าอยากจะได้ลำโพงสวยๆที่ดูดีมีสไตล์ลำโพง SONY ของคอก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวเช่นกันครับ แต่สิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือเลือกรุ่นที่ราคาไม่สูงจนเกินกำลังของตัวเองนั่นเองครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ